วันนี้ผลงานพายุ <laughs> ดีเปรสชั่น <laughs> โอ้ ใช่ <laughs> โอ้ย พายุมาอย่างแรง เนี่ยผลงานพายุ โน่นสังกะสี โอ้ นี่ นี่ อ๋อ เสร็จแล้วเว้ย <laughs> จังว่าอยู่ คือบ่ฮั่ว แสดงว่าของดับเชียน ของพี่เชียน จักแล้วลม <laughs> บ่ นี่อยู่บ้านผมก็สาม ห้าแผ่นพุ้นนะ บ้านพี่เชียนพุ้นละ พุ้นปลิวมาแต่พุ้น ของผมคือสิบ่ดึง เพราะว่าบ่ฮั่ว บ่เห็นมันฮั่วนะ อ๋อ ผลงาน นี่อยู่ในเฮือนนี่ห้าแผ่น หกแผ่นพุ้น อยู่เทิงหลังคาเนาะ <laughs> อยู่บ้านคำผิวก็มีสองแผ่นมัน
มันหมุนเลยนี่มันหมุนเลย
หยุดแล้ว นี่ต้องไปโดนหากัน
มันหมุนเลยยังว่า อุ้ย
โอ้ย แฮงแฮง
พายุ พายุ
อุ้ย พี่อัน พายุ บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นคือกัน
บ่เคยเห็น
แนมไปเบิ่งเฮือนป้าใหญ่ แนมแต่กระจก มันหมุนอยู่เฮือนป้าใหญ่ มัน
เอานั่น
กิ่งบักมี่อะ ดำจอดรถหันมาแต่เขาเวร กิ่งบักมี่ก็หักโครมลงมา
โอ้ ใช่
แม่นอันแต่เพิ่นตัด แต่เพิ่นตัดใส่รถได้นั่น แต่ว่ามันโครมลงหลังคา
บ่ นี่น่ะ
ดีแต่บ่เป็นกระจกแตก เพราะยางบุบก็บ่บุบ กิ่งบักมี่ต้นนั้นแล้วหักลงมาหมดต้นเลย
โอ้ พี่อันยังแฮงแท้
โอ้ย บักมี่เฮาหล่น บ่ฮงหล่นหมดทุกต้นเลย
<laughs>
บักฮุงเฮาต้นมันสูงเนาะ หล่นหมดทุกหน่วยที่จังปาดลง
นี่น่ะ โน่นนี่ทะลุนั่น ห้องน้ำทะลุอีกแล้ว ออกครัว
ธรรมดา